หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้วันนี้ข่าวเข้มข้นจริงๆครับทุกผู้ชมครับเราเบรกนิดนึง
ค่ะ
ดูเรื่องปากท้องกันหน่อย ราคาน้ำมันตลาดโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาแทบจะไม่ขยับนะครับเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หลังจากมีปัจจัยลบกับบวกมันมาชดเชยกันไป ปัจจัยลบ
มาจากที่ยังคงเกิดความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะเชื่องช้าลงนะคะจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกค่ะ
ปัจจัยบวก
มาจากการใช้นโยบายผ่อนปรนทางการเงินของจีนโดยธนาคารกลางจีนได้ใช้นโยบายปล่อยกู้ระยะกลางออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันดิบเบาที่นิวยอร์กตลาดไนเม็ก
ลดลง สิบห้า เซนต์นะคะ ลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปปิดที่ แปดสิบหกจุดสี่หก ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ที่ลอนดอนน้ำมันดิบเบรนท์นะฮะ
ลดลง หนึ่ง เซนต์นะคะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสอง ดอลลาร์สหรัฐ
เอาละสิงคโปร์น้ำมันสำเร็จรูปทำไมสวนตลาดแบบนี้
ปรับขึ้น หกสิบสาม เซนต์ค่ะ ไปปิดที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ค่ะ
นี่ น้ำมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งรายงานกับแบบนี้